ลาวจะเป็นสีจางๆเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ลาวเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อเลย ออกมาบอกว่าได้ปิดเมืองต้นเพิง แล้วมาเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วก็ข่าวดีอีกสองอันนะครับของไทย คลิปนี้เราขอกำลังใจให้ไทยกันด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ตอนนี้ไทยอ่ะสถานการณ์เนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นครับ มีหลายประเทศออกมาบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดไทยดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนบ้านของเราดีขึ้นด้วย ไทยเองก็อยู่ตรงกลางซ้ายขวาเนี่ยถ้าเกิดว่าติดทั่วไปกันหมดเนี่ยมันก็จะสุ่มเสี่ยงที่ทำให้พื้นที่ของเราอ่ะเป็นสีแดงค่อนข้างใหญ่นะฮะลองมาดูกันนะครับว่าผมเห็นชาร์ตตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างติดกันข้างเยอะสีแดงเข้มๆเนี่ยมันคือ ผู้ที่ติดเยอะนะฮะเราจะเห็นว่าถ้าตอนนี้ที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านคนเลย แล้วก็อินเดียอยู่ที่ สิบ ล้านคนนะครับ แล้วก็ลองซูมดูครับว่าเราก็จะเห็นว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็จะมีสีที่เข้มหน่อยก่อนหน้านี้เราก็จะเป็นสีจางๆนะครับ เป็นสีที่เข้มหน่อยแต่ขณะเดียวกันเรามาดูนะครับทางด้านฝั่งขวาเนี่ยก็คือทางเมียนมาเนี่ยเมียนมาก็จะอยู่ที่ แสนสามหมื่น คนซึ่งเกิดขึ้นมาเร็วมากนะครับ มาดูที่ลาวลาวจะเป็นสีจางๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ลาวเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อเลยแล้วก็มีผู้ที่เคยติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คนและตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับกัมพูชาเนี่ยจะสีจางกว่าของไทยนะครับและแต่ว่าเข้มกว่าของลาวก็เพราะกัมพูชาเนี่ยมีผู้ติดเชื้ออยู่พอประมาณแต่ตอนนี้เขามีผู้ติดเชื้ออยู่ในประเทศเนี่ย ศูนย์คนเลยนะครับแล้วก็เวียดนามครับถ้าเวียดนามเนี่ยก็จะสีเข้มกว่าของกัมพูชาแล้วก็เข้มกว่าลาวแต่ยังอ่อนกว่าไทย เพราะว่าตอนนี้ที่เวียดนามเนี่ยมีผู้ติดเชื้อในภายในประเทศอยู่ห้าคนนะครับแล้วก็รวมอยู่แล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คนก็ถือว่าเวียดนามเนี่ยก็ยังคง รักษาโควิดเนี่ยไว้ได้ดีนะฮะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า สามประเทศนะครับก็คือกัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็ยังคงรักษาเอาไว้ได้ดีอยู่นะครับส่วนไทยเองเนี่ยก็คงจะต้องขอกำลังใจเลยครับเพราะว่า ไทยเองเนี่ยเมื่อประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วนั่นเองเนี่ยมันเกิดการระบาดภายในประเทศขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆตอนนั้นเราตกใจมากๆเลยครับขึ้นมาทีเดียวห้าร้อยคนแล้วก็สูงขึ้นไปทีห้าร้อย หกร้อยจนกระทั่งเป็นเจ็ดร้อยเราคาดการณ์ว่าถ้าเจ็ดร้อยแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นพันเป็น สองพัน หรือเปล่าจุดสูงสุดมันจะอยู่ที่ไหนอันนั้นเราเป็นการคาดคะเนเลยครับแต่แล้วมาวันนี้นะฮะจากเจ็ดร้อยคนเนี่ยมันได้ลดลงมาครับเราเห็นแนวโน้มของกราฟเนี่ยเริ่มหัวทิ่มลงมา ก็จะเหลือประมาณสักสามร้อยคนสองร้อยคนนะครับ และมาเมื่อแล้วมาเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนซึ่งมันลงมาเรื่อยๆเลยและนี่มันเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่าจะทำยังไงให้เมืองไทยเนี่ยกลับมาสู่ปกติได้เร็วที่สุดนะฮะและลาวเองก็เหมือนกันนะครับลาวเองเนี่ยตอนนี้ก็ปิดเมืองต้นเพิ่งเหมือนกันผมเพิ่งได้ข่าวเมื่อประมาณสองวันก่อนนะครับ ทางการหน่วยงานราชการส่วนกลางเนี่ยนะครับได้ออกมาประกาศออกมาบอกว่าได้ปิดเมืองต้นเพิ่งตรงแขวงบ่อแก้วนะฮะ ตรงเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำนะครับนั่นคือปิดตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบห้ามังกรมกราคมนี้นะครับมีคนถามว่าเกิดการระบาดหรอเกิดมีคนเชื้อโรคเกิดขึ้นหรอซึ่งในบทความหรือในแถลงการเนี่ยไม่ได้บอกออกไปนะครับแต่ผมคาดเดาว่าสิ่งที่แถลงการออกมาเนี่ยเขาหมายความว่าเขามอบให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตั้งจุดกวดกาผู้ป้องกันอยู่ป้อมกวดกาให้กับสามแยกประตูโขงทางเข้าเมืองต้นเพิ่งและสี่แยกบ้านโพนโฮมนะให้เมืองต้นเพิ่งเนี่ยนำใช้กำลังทหารนะครับปกส ปพสที่ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นอาสาสมัครหรือว่าหน่วยงานแพทย์นะฮะแล้วก็แพทย์หมอประจำจุดกวดกาดังกล่าวนะครับ เพื่อปฏิบัติมาตรการป้องกันควบคุมสกัดกั้นและแก้ไขการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างเข้มงวด อันนี้เป็นบทความที่ผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับไทยครับ เขาเพิ่มมาตรการในการเข้าเมืองออกเมือง หมายความว่ามันอาจจะมีผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองแล้วก็มีการสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะต้นเพิ่งนะมันก็จะติดกับไทยแล้วก็ติดกับเมียนมาแล้วมันก็เคยเกิดเหตุนี้ขึ้นมาเหมือนกันก็คือมีผู้ลักลอบเข้าเมืองมาแล้วเพื่อที่จะผ่าน ลาวไปอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันอันตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นมาตรการที่ ปกป้องและป้องกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยปิดเมืองมาแล้วแล้วกักได้สิบสี่วันแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เปิดเมืองเพราะว่า เมืองต้นเพิ่งบ่อแก้วเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ตอนนี้กลับมาปิดอีกทีผมมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็กวดกาเข้มแข็งมากๆอันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ลาวกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือกันเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้คนเนี่ยเข้ามา สุ่มเสี่ยงที่จะเข้ามาแล้วหนีเล็ดลอดออกมาจากทางด้านนั้นนะครับ แล้วก็ข่าวดีอีกสองอันนะครับของไทยก็คือว่าจำได้ไหมครับคอนโดสีชมพูที่ผมเคยเล่าข่าวไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันเกิดการระบาดกันในคอนโดนั้นๆแล้วก็ทำการปิดคอนโดนั้นๆเลยมีผู้คนอยู่ประมาณสักหกร้อยคนอยู่ที่นั่นอยู่สิบสี่วันณวันนี้ครบสิบสี่วันแล้วครับแล้วก็ไม่มีผู้ติดเชื้อใดๆทั้งสิ้นก็เลยทำการเปิด คอนโดนั้นเป็นอิสระแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติก็เป็นความยินดีของคนในละแวกนั้นเพราะว่าคอนโดส่วนใหญ่คอนโดในที่พักส่วนใหญ่นั้นก็เป็นแรงงานต่างชาติที่พักอาศัยอยู่แล้วก็มีคนไทยอยู่ด้วยประมาณหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังมีมาตรการก็คือว่าไม่อยากให้แรงงานต่างชาติเนี่ยเดินทางออกไปนอกพื้นที่อยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็อีก ข่าวดีอีกอันหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมืองไทยมีอยู่ประมาณห้าสิบจังหวัดเหมือนกันที่มีผู้ติดเชื้อแต่มาณตอนนี้เนี่ยเราได้ข่าวมาก็คือยี่สิบจังหวัดเนี่ย พบว่าไม่มีผู้ป่วยไม่มีผู้ติดเชื้อนั่นหมายความว่าจากสีเหลืองมันจะกลายเป็นสีเขียวแล้วก็ยี่สิบจังหวัดเนี่ยก็จะทำงานหรือว่าเดินทางได้ตามปกติ อันนี้ผมว่าถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังมีจุดเสี่ยงก็คือในส่วนของเมียนมาเองเราก็คงได้รับข่าวว่ามีเกิดการทะเลาะกันภายในของประเทศนะครับแล้วก็จะมีการสู้รบกันเกิดขึ้นมา อันนี้ก็คงจะต้องระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่าด่านชายแดนตรงนั้นนะก็จะติดกับไทยนะฮะเราก็คงต้องดูแลแล้วก็เอาใจช่วยไทยเหมือนกันนะฮะ สมุทรสาครเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่ยังกักกันตัวอยู่นะครับแล้วก็ ส่วนกลางเนี่ยก็พยายามที่จะค้นหาเชื้อโรคให้ได้มากที่สุดเพราะว่าณวันนี้กับณสถานการณ์เมื่อตอนครั้งแรกเนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิงครับเพราะสถานการณ์ครั้งแรกเนี่ยที่เกิดขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนั้นน่ะ มีผู้ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการออกมาประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีอาการเราก็เลยจะรู้ทันทีว่าเขาติดเชื้อแต่มาวันนี้นะครับคนที่เราสุ่มเสี่ยงแล้วเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมีผู้ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราเห็นคนเดินกันไปมาแบบปกติเนี่ยแหละ แต่เราไม่รู้เลยว่าเขามีเชื้ออยู่แล้วตัวเขาเองที่เขากำลังเดินอยู่เนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันน่ะติดเชื้อแล้วนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่อันตราย ไวรัสเนี่ยเวลามันเข้าไปกับคนที่แข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอาการแล้วก็ ถ้าเราอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คงจะออกอาการออกมานะครับแต่คนที่มีวัยแรงงานวัยหนุ่มสาวเนี่ยก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีอาการของการเป็นไข้หรือการเป็นผู้ป่วย อันนี้ผมกำลังจะบอกกับทุกคนนะครับจะเป็นไทยลาวหรือจะเป็นต่างประเทศหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่อื่นก็ตาม เราแม้แต่ว่าอยู่ในสถานที่ที่ไม่สุ่มเสี่ยงก็ดีเนี่ยขอให้มีมาตรการของการใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เสี่ยงมากกว่าหน้ากากอนามัยก็คือการจับของจับต้องกับ ผู้คนหรือจับของสิ่งเดียวกับสิ่งของเดียวกันกับ ผู้ป่วยผู้นั้นจับเราก็จะมีเชื้ออยู่ในมืออยู่แล้วแล้วมันก็คงอยู่ได้ประมาณสัก สองสาม วันนะฮะเพราะฉะนั้นการล้างมือบ่อยๆการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราปลอดเชื้อนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้อยากให้เอาเชื้อเนี้ยกลับไปอยู่ที่บ้านไปหาผู้เฒ่าผู้ป่วยผู้แก่แล้วก็ ลูกน้อยเด็กน้อยอยู่ที่บ้านนะฮะ เราก็อยากจะให้มาตรการอย่างนี้มันดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่มันดีขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอะช่วยกัน ช่วยเหลือกันช่วยกันดูแล ก็ คลิปนี้ก็คงขอเอาใจช่วยทั้งไทยทั้งลาวเวียดนามกัมพูชาเมียนมาแล้วก็จีนแล้วก็ทั่วโลกนี้ด้วยนะครับว่าให้เขาให้เราปลอดภัยจากโรคนี้ไปด้วยกัน คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีมีขึ้นทุกวันนะครับก็หวังว่ามันจะลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ